Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงชะตาภาพรวมของคนที่เกิดในวันอังคาร ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาววันอังคารนะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันอังคารเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับชาววันอังคารนะคะ ตลอดทั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีเรื่องที่ทำให้เราเองจะต้องรู้สึกว่ามีความกังวลเผชิญกับปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเองก็ต้องมีความหนักใจเกิดขึ้นนะคะต้องมีเรื่องที่คิดมากเกิดความวิตกกังวลนะคะมันมีแต่เรื่องที่ท้าทายเข้ามา ให้คุณต้องได้รับผิดชอบให้คุณต้องได้รับมือ ต้องเผชิญกับเรื่องสำคัญมากๆที่เราเองก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้นะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ถูกได้รับมอบหมายเนี่ยให้ดีที่สุดสำหรับนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยชาววันอังคารจะเห็นได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะได้อยู่กับผู้คนที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะไม่ว่าจะเรื่องของหน้าที่การงานเราอาจจะต้องได้ไปทำงานหรือไปเผชิญหน้ากับคนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจหรือว่ามีปัญหากันมาก่อนแต่ว่ามันก็จำเป็นนะคะที่จะต้องไปร่วมงานกันได้ไปอยู่ใกล้กันหรือหากใครนะคะทำกิจการค้าขายใดๆก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปเจอกับคู่แข่งนะคะหรือเจอกับลูกค้าที่อาจจะเคยมีประเด็นกันมาก่อนแต่ว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องวนกลับมาเจอกันจริงๆก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยกับการรับมือแต่ว่าด้วยสปิริตของชาววันอังคารนะคะคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากแล้วเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆทำให้คุณเนี่ยก็จะมีความอดทนสูงนะมีความอดทนสูงกับการที่เราจะต้องเผชิญกับเรื่องที่มันลำบากใจนะคะหรือเราอาจจะเจอกับคู่อริเจอกับคนที่ไม่ค่อยถูกกันอะไรแบบนี้ค่ะมันก็ต้องเก็บเอาไว้ในใจเลยทำให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเราจะรู้สึกแบบมีความเครียดมีความกังวลมีความต้องคิดเยอะนะคะในหลายๆอย่างมากขึ้นกว่าเดิมในแต่ละวันแต่ละวันที่เข้ามาเนี่ยก็มีเรื่องให้คุณจะปวดหัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือนะคะใครที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้านายบางทีนะคุณอาจจะได้ไปทำงานร่วมกับลูกน้องคนที่เขาไม่ค่อยที่จะถูกใจคุณหรือ อาจจะเข้าใจผิดอะไรก็ตามอะค่ะมันมีการถูกพูดถึงมันมีการถูกต่อว่าการถูกนินทาการพูดคำสบถที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนะคะมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการที่เราจะต้องมีสปิริตในการอยู่นิ่งๆมันเหมือนกับในช่วงนี้เนี่ยเวลาที่ใครมาเถียงมาต่อว่าคุณนะคุณจะขี้เกียจเถียงมากๆหรือมันอาจจะเป็นปัจจัยอื่นที่ทำให้คุณเป็นเช่นนี้ก็ได้นะคะก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ลำบากใจอะไรแค่อาจจะรู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะเหนื่อยแล้วก็รู้สึก เหมือนเราจะ introvert นิดนึงเนาะเราจะโลกส่วนตัวสูงเราจะสันโดษไม่ค่อยอยากจะไปสุงสิงไม่ค่อยอยากจะไปวุ่นวายกับใครก็เป็นไปได้เนี่ยนะคะและในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หลายท่านมีโอกาสในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยแต่ไอสิ่งที่เราเริ่มต้นทำเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณคิดมาอยู่แล้วแหละเป็นสิ่งที่คุณแบบวางแผนมาอยู่แล้วแต่มันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ลงมือทำใครที่กำลังรอคอยงานใหม่แล้วไปสมัครไปสัมภาษณ์ทิ้งเอาไว้เนี่ยนะคะเดือนกุมภาพันธ์นี้จะได้รับการตอบรับกลับคืนมาใครที่ทำกิจการค้าขายนะคะธุรกิจส่วนตัวมันก็บ่งบอกถึงไอกิจการแผนการโปรเจกต์ที่คุณคิดว่าคุณอยากจะทำคุณอยากจะลงมือนะแต่ว่ามันต้องรอเวลารอจังหวะเนี่ยแหละค่ะกุมภาพันธ์นี้จะได้ทำแล้วนะและนะคะผลงานในสิ่งที่คุณทำเนี่ยจริงๆนะมันเป็นเด็กไม้เท้ามันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่เราคาดหวังเอาไว้แต่เราก็จะรู้สึกว่าเราได้ลองผิดลองถูกเราเริ่มจับลู่ทางได้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะคะมันก็มีปัญหาบ้างที่ทำให้คุณเนี่ยจะต้อง ข้ามขั้นตอนไปก่อนนะคะมันก็จะมีปัญหาแหละค่ะแต่ว่าปัญหามันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เนาะเพราะมีไพ่สี่ดาบมาแล้วคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะรีบจัดการอะไรเพราะบางทีการแก้ไขของคุณมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อปัจจัยอื่นอาจจะเป็นความเดือดร้อนของคนรอบข้างได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะยังจำเป็นที่จะต้องทำอะไรแบบลัดขั้นตอนบ้างข้ามขั้นตอนบ้างเนี่ยนะคะตามสิ่งที่คุณประเมินแต่ถือว่าในทุกๆอย่างที่ทำออกมาเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่คุณสามารถบริหารจัดการได้เรื่องเงินนี่ก็ดีมากๆเนี่ยนะคะเรื่องการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้จับเงินก้อนนะคะเงินที่ลงทุนเอาไว้เงินที่แบบทำธุรกิจแล้วเอาไปลงทุนเอาไว้หรือเพิ่งลงทุนใหม่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะถอนทุนคืนได้นะคะได้มีเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยค้าขายก็ทำรายได้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้โบนัสจากเจ้านายนะคะเงินพิเศษเงินลาพักร้อนเงินอะไรแบบนี้ค่ะที่เราทำความทุ่มเทมาเนาะแบบทำงานไม่ขาดลามาสายก็จะได้เขาเรียกว่าเงิน เหมือนเงินตอบแทนตรงนี้นะคะให้เรารู้สึกว่าเราก็หายชื่นใจนะเรื่องเงินเนี่ยไม่มีผิดพลาดเลยแล้วก็เป็นช่วงที่ชาววันอังคารนะคะระมัดระวังในการใช้จ่ายมากๆแทบจะไม่กระเด็นออกจากกระเป๋าเลยถ้าไม่ใช่เรื่องจำเป็นแล้วก็ไม่แบ่งให้ใครด้วยไม่ให้ใครหยิบยืมด้วยนะคะจะเก็บเอาไว้ก็คือตั้งใจว่าจะมีเงินก้อนก็จะอยู่แบบ อยู่แบบ กินอะไรก็คือกินง่ายๆอยู่ง่ายๆไม่ซื้ออะไรใหม่นะคะเป้าหมายก็คือมีเงินเก็บมันก็มีเกณฑ์ที่เราจะสมหวังเกี่ยวกับการมีเงินเก็บเกิดขึ้นเนาะหรือนะคะบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะได้ทดแทนบุญคุณนะคะครอบครัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมีเกณฑ์ที่จะได้ให้เงินกับบุพการีหรืออาจจะไม่ใช่บุพการีนะใครที่เคยมีบุญคุณแก่เรามาเคยแบบช่วยเหลือกันมาอะไรแบบนี้ค่ะก็มีเกณฑ์ที่เราจะเสียเงินนิดๆหน่อยๆไปกับการตอบแทนเขาในจุดนี้นะคะโดยรวมแล้วมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีมากๆนะคะและจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเลยเนาะด้วยเรื่องของการสื่อสารการที่เราต้องไปอยู่กับคนที่เขาไม่ค่อยชอบเราเนี่ยบางทีก็อาจจะมีปัญหาได้นะการมีปัญหาการสื่อสารที่บางทีเนาะมันมีคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าโมโห ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคหรือบางท่านจำเป็นที่จะต้องไปงานสังคมไปงาน แล้วต้องกินเลี้ยงเฉลิมฉลองงานบริษัทงานมงคลใดๆก็ตามอะค่ะมันบ่งบอกว่าบางทีมันก็อาจจะมีคนพูดไม่เข้าหูคุณนะคะทำให้คุณแบบมีโมโหบ้างนะอัศวินดาบมันก็จะมีความใจร้อนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในช่วงต้นเดือนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราแบบไม่พูดไม่หือไม่อือนะแต่พอมาช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณก็จะเริ่มแบบไม่ยอมและอันไหนที่เรารู้สึกว่ามันจะ ก้าวก่ายเกินไปคุณก็จะเถียงแล้วแต่ก็อาจจะเถียงแบบมีเลสไนเถียงแบบหลอกว่าหลอกด่าคืนอะไรแบบนี้ค่ะก็อยากให้ระมัดระวังด้วยละกันเนาะว่าบางทีมันอาจจะรุนแรงเกินไปไหมนะคะโดยเฉพาะเนี่ยค่ะถ้าเราจะต้องแบบไปกินข้าวเนี่ยจะทะเลาะกันแบบช่วงตอนกินข้าวหรือแบบไปงานเลี้ยงหรือไปดื่มไปสังสรรค์แล้วมันก็อาจจะมีพูดผิดหูกันขึ้นมาบ้างนะคะเรื่องราวของความรักกันบ้างนะชาววันอังคารความรักเนี่ยคนที่โสดอยู่ มีคนที่เราไม่ค่อยชอบเข้ามาจีบ แต่ว่าเราก็ต้องแบบทำเป็นพูดดีด้วยหรือคุณอาจจะรักษาน้ำใจนะคะแต่คุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีแฟนไม่อยากมีคนรักด้วยเนาะในช่วงนี้เพราะว่า คุณอยากจะเก็บเงินหรือไม่คุณก็มีความกลัวค่ะ เก้าดาบเนี่ยมันบ่งบอกถึงการกลัวว่าจะไปไม่รอดการกลัวว่าจะผิดหวังมันเป็นความฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักกลัวว่าจะจบเหมือนอดีตที่ผ่านมาแล้วก็กลัวว่าตัวเองจะเสียใจกลัวว่าตัวเองจะต้องแบบคิดถึงเขากลัวว่าตัวเองจะหลงรักเขาอะไรประมาณนั้นมันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่ได้อยากที่จะเปิดใจให้ใครแล้วก็ มีคนที่ไม่ค่อยชอบด้วยแหละที่เข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่เนี่ยค่ะขี้เกียจคุยบ้างดองแชทบ้างไม่ตอบข้อความบ้าง รวมไปถึงคนเก่าๆคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยหน่ายความรักเนี่ยก็มีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะและใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นช่วงที่ช่วงนี้นะคนรักก็จะแบบติดคุณมากอยากที่จะอยู่ใกล้ตลอดหรืออยากที่จะคุยกับคุณตลอดแต่ไอการคุยหรือการแบบ สื่อสารกันน่ะเรารู้สึกว่า เขาทำให้คุณหงุดหงิดใจนะคะคนรักแฟนคู่ชีวิตเนี่ยทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจบางทีไปเที่ยวไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยเราก็จะทะเลาะกันกลางวงข้าวค่อนข้างบ่อยนะคะหรือเถียงกันเรื่องของการกินเนี่ยมากที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือแฟนนะคะชอบพูดอะไรที่มันไม่ค่อยเข้าหูให้คุณรู้สึกอารมณ์เสียนะคะเราก็ช่วงต้นเดือนเนี่ยเราอาจจะอดทนไหวแต่ช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณก็จะบ่นเก่งขึ้นแล้วหรือคุณก็จะเถียงมากขึ้นนะคะระวังเรื่องของการเอาปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆหรือใครที่มีปัญหาครอบครัวเนาะพ่อเธอแม่ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังการมีประเด็นกันในเรื่องนี้ด้วยละกันนะคะชาววันอังคารเป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับวันนี้นะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook Instagram นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่านะคะใครที่ นะคะต้องการติดต่อมาเดี๋ยวไฮจะทิ้ง LINE แอดเอาไว้ให้นะติดต่อกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามอย่างสุดซึ้งนะคะขอบคุณมากค่ะ